เนี่ยเอาอีกแล้ว เก็บเงินอย่างเดียวเป็นผู้แพ้ออมเงินแล้วเดี๋ยวจะโดนเงินเฟ้อเล่นแล้วนะความจริงก็คือวันนี้โลกของเรามีเงินเฟ้อหรือ inflation จริงๆครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้เราอาจจะตกใจเนอะเพราะว่า inflation มัน 5 6 7%มันค่อนข้างสูงอะแต่ถ้าเรามองใน long term ระยะยาวครับเงินเฟ้อทั่วโลกระยะยาวเนี่ยปรับตัวขึ้นประมาณ 3-4%เท่านั้นเองนะครับซึ่งมีคนบางกลุ่มจริงๆครับที่เขาอะชอบเก็บเงินนะครับเขาไม่ได้ชอบที่จะเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงสูงๆพอลงทุนแล้วใจเขาหายอะไรเงี้ยครับและคนกลุ่มนี้นะครับที่เก็บเงินอย่างเดียวไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดต่อให้มันมีเงินเฟ้อ 3-4%ที่มันลดทอนมูลค่าเงินของเราเนี่ยแต่ว่าเงินต้นโดยรวมมันยังอยู่ครบไงแต่ในทางกลับกันการลงทุนแน่นอนครับมันสร้างผลตอบแทนที่ดีได้อยู่แล้วถ้าเราลงทุนเป็นนะแต่ถ้าไปลงทุนซีซัวมั่วซั่วเนี่ยคุณโดนไปลบ 50% หรือลบ 100% หมดพอร์ตเลยก็มีต้องมาดูก่อนว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้แค่ไหนเรารู้จักเข้าใจสินทรัพย์ที่จะเข้าไปลงทุนแค่ไหนอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ